สวัสดีค่ะ วันนี้แปมพามาชม All New Toyota Corolla Altis ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ฟังก์ชันตัวใหม่แถมตัวเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ด้วยนะคะ รถใหม่ๆอย่างนี้ยังมีขายค่ะ ที่ Toyota ชัวร์ Summit สาขาอ่อนนุชค่ะ เดี๋ยวแปมพาไปชมสเปครอบคัน ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้แปมพามาชม All New Toyota Corolla Altis ค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันเลยค่ะ ว่าสเปครถมาพร้อมกับไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนค่ะ กระจังหน้าจะเป็นตัดโครเมียมค่ะ เพื่อความดุดันและคมเข้มยิ่งขึ้นนะคะ ล้ออลลอยค่ะ ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ สเปคด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ เพื่อความเด่นชัดและความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ มือจับประตูตัดด้วยโครเมียมค่ะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัดโครเมียมไปในตัวนะคะ นี่ค่ะ ลายเส้นของโครเมียมในการออกแบบค่ะ สัญลักษณ์โลโก้ชัดเจนเลยค่ะ คันนี้มีการติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันค่ะ ภายในก็ยังทนความสปอร์ตค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ มีลายฉลุค่ะ พวงมาลัยค่ะ หน้าปัดเรืองแสงเป็นสีขาวแดงนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง ระบบ Push Start นะคะ เครื่องเสียงค่ะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ค่ะ บลูทูธได้นะคะ ระบบแอร์ค่ะ เกียร์จะเป็นแบบถุง ภาพรวมของคอนโซลด้านหน้านะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยก็ถุงลมคู่หน้าค่ะ แล้วก็ม่านถุงลมค่ะ หลังจากได้ชมสเปครถรอบคันทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ New Toyota Corolla Altis คันนี้ค่ะ โฉมใหม่หน้าใหม่ด้วยนะคะ มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แถมไมล์วิ่งน้อยค่ะ แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ รถสวยๆ สบายๆ แล้วก็ใช้งานได้อย่างมั่นใจค่ะ คันนี้เราขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับการรับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ by Toyota ชัวร์เลยนะคะ ผ่านการตรวจสอบ สองร้อย แปดสิบ จุดค่ะ แคมเปญพิเศษค่ะ คันนี้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลยค่ะ พร้อมฟรีจัดไฟแนนซ์และฟรีค่าพรบด้วยนะคะแป๋มอยู่ที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาอ่อนนุชนะคะ